หัวรถจาก GEK ทำสีมาใหม่ครับ2คัน 2 เลขเดินทางกลับมาถึงมักกะสันแล้ว หลังจากที่ส่งไปทำสีครับตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2567 นี่คือคลิปเมื่อครั้งส่งไปครับ GEK 4039 และก็ 4004 สองคันนี้ส่งไปทำสีฮะ ภายในตัวรถนั้น ไม่มีเครื่องยนต์นะครับถูกรื้อออกไปหมดแล้ว ได้หัวรถจาก GEA นะฮะทำขบวนผ่าไป นี่คือเมื่อครั้งตอนที่จะนำส่งไปทำสีครับดูสีเก่าก่อนนะฮะ นี่สี 4004 นี่ก็ยังเป็นสีเหลืองส้มมีสีฟ้า นี่ครับรถ GEA ก็วิ่งมาเพื่อสับเปลี่ยนฮะเพื่อจะลากไป นำส่งที่วิหารแดงนี่ก็คือเมื่อ 1 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมา ผ่านไป 2 เดือนกว่าๆ 2 เดือน 25 วันฮะ ส่วนคันนี้ 4039 นะครับ นี่เดินดูข้างในไม่มีอะไรเลยนะไม่มีเครื่องยนต์ไม่มีอะไรเลย GK 4039 ทั้งหมด2คันนี้ก็จะถูกส่งไปทำสี และเขาก็จะกลับมาครับ กลับมาทำสีใหม่ กลับมาพร้อมสีใหม่ นี่ฮะนี่กำลังพ่วงที่จะออกเดินทางไปยังวิหารแดง พาชมอันเก่าก่อน เมื่อพ่วงเสร็จแล้วครับเดี๋ยวก็ออกเดินทาง นี่ลองขอนิดนึงนี่คือเมื่อ 1 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองครับ สองคันนี้ก็จะถูกส่งไปทำสี และแล้วเขาก็จะได้สีใหม่กลับมานี่ออกเดินทางแล้ว bye bye ครับได้สีใหม่กลับมา แล้ววันนี้ครับ 25 ตุลาคม 2567 เราก็มาเจอเขาครับ ห่วงเวลานั้นผ่านไปไม่นาน ผ่านไปไวเหมือนโกหก 2 เดือน 25 วัน รับชมคลิปกันเลยครับ
วันนี้มารอหัวรถจาก GK ครับรถ ส่งไปทำสีนะเมื่อเดือน2 เดือนก่อน วันนี้กลับมาแล้วครับ3หัวเลยนะฮะ หัวหนึ่งคือหัวลากนั้นเพิ่งทำเสร็จนะครับ แต่หัวที่ทำนี่คือ2หัวหลังนะฮะ หัวลากคือ4026หัวที่ทำสีก็คือ4004แล้วก็4039เป็นหัวรถจาก GK ครับมีแต่โครง ตอนนี้รถรอ ถอยกลับนะครับถอยกลับเข้าสู่ประตูหนึ่งของ โรงงานมักกะสัน4004 แล้วก็ 4039 ทำสีมาใหม่ โดยมี GEK 4026 ก็เพิ่งทำสีออกมาใหม่เหมือนกัน ลากกลับมาครับ ได้เป็นหน้าเหลืองนะครับกลับมา โอ้สีเดียวกันทั้ง3คันด้วย นี่เป็นการจัดงานขนหัวลุกนะฮะ Goosebump Market นะตลาด ขนลุก งานขนหัวลุก 26 ตุลาคมจนถึง 31 ตุลาคมภายในของ โรงงานมักกะสันนะครับใครที่ไม่เคยเข้าโรงงานนี้นี่คือโอกาสเดียวครับที่จะเข้าไป เยือนภายในโรงงานมักกะสัน ได้ยินเสียงหวีดของรถ ดาเวนพอร์ต527ซึ่งเป็นรถหนุมานครับ เดี๋ยวดูรถหนุมานนะ น่าจะวิ่งมารับนะ มาแล้วครับนี่ครับหนุมาน การสมร รถจากดาเวนพอร์ต527ครับเอามาทำสีเป็นหนุมานนี่ดูสวยมาก พ่วงเข้ากับรถจาก GK ปึ้งพ่วงแล้วนะครับ ข้างบนคือโรงงานมักกะสัน การรถไฟแห่งประเทศไทย ใครที่ไม่เคยเข้าไปนะครับนี่คือโอกาสเดียว ในงานขนหัวลุกครับ ตัวนี้ดาเวนพอร์ตมาลากไปแล้วครับหัวรถจาก GK 4039 แล้วก็ 4004 ข้างในนั้นไม่มีเครื่องนะเป็นรถที่มีแต่โครง เพราะว่าส่งไปทำสีครับ ก็ ในส่วนของรถจาก GK 4026 นั้นก็ออกเดินทาง กลับบางซื่อนะครับ กำลังจะผ่านจุดตัดราชปรารภ มีมอเตอร์ไซค์ วิ่งตัดหน้าไป
นะครับถุงละ20 บาท20 บาท